วันนี้พาเพื่อนมาดูการประกอบบายศรีเทพ แล้วก็จะมีเครื่องไหว้ด้วยนะครับ ช่อบายศรีจะเป็นช่อบายศรีนิ้วธรรมดาแม่16แล้วก็แม่9นะครับ การม้วนนิ้วก็จะใหญ่หน่อยหนึ่งเข้าตัวก็จะส่งนิ้วให้ยาวๆนะครับ ใช้พาน 22 เซนในการประกอบ เสียบกรวยแล้วก็ประกอบช่อบายศรีแม่16 ตรงปลายดัดด้วยนะครับ ให้มันงอเพื่อความสวยงามแล้วก็ smooth เป็นแบบนี้ พานดอกบัว อันนี้จะเป็นพานดอกบัว 9 ดอก เป็นบัวฉัตรสีชมพูนะครับ สวยมาก ดอกใหญ่มาก ใส่ก็ 9 ดอกก็เต็มพานพอดีนะครับ นี่ตรงกลางก็จะเป็นใส่เป็นบัวตูม แล้วก็จะมีการจัดผลไม้ 5 อย่างให้ลูกค้าด้วยครับ ใส่ถาดใหญ่ๆแบบนี้เลย นี่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใครสนใจก็สอบถามกันมาได้นะครับ ตามข้อมูลที่ให้ไว้ใต้คลิป ไงก็ ฝากผลงานด้วยนะครับ